ไปเด้อ
อยากเมือนำละบ่าว สบายดีเด้อป้าลุง
ฝนสิตก
พาหลังเร็ว ให้ละบ่าวเมือลูก พาหลังลงมา ลงมา
ตกแล้ว
ย่านขึ้นเฮือนเฮาไป
บ่าวสิเมือเลยเด้นี่ แต่ฝนตกเด้นี่ มื้อใหม่ตัวจะไปนำเด้อ มื้อใหม่มารับเอาเด้
มื้อใหม่ยังไป
เด้อ
นี่ มื้อใหม่ มื้อใหม่บ่าวมาเอานี่ ไป ไปเอาเกิบไป แม่พาย่างเลาะดินไป เอาเกิบไป
เกิบไป
เอาเกิบไป ใส่เกิบเจ้าน่ะ ผู้เกิบอยู่เทิง ผู้บ่าวลูกไป ผู้ เอาไป เออ แมวให้ นี่เกิบนี่ สบายดีก่อน สบายดีงามๆ เฮ้ย ไปบายบายบ่าวก่อน บายบ่าว มื้อใหม่ยังไปนำลาวเนาะ บายบายพี่ บ่าวเมือแล้ว บาย เออ มาลำเมือแล้ว มันมานำดอกเผาเด้ มันก็ต้องเมือนำดอกเผา เอามันเมือหาลูกมันแล้วบ่ ป้าไปเอากระพลอยมาปัดไปลูกไป ไปเอากระพลอยมาไป แม่สิปัดไป ไป ไปเอากระพลอยไป ไป มาปัดนี่ไป หกแท้นี่ ไปลูกไป ไป เฮ็ดหยังนะ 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 เฮ้ย เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังนะ ดูดี ดูดี ดำดำ บ่นะ ไป ไปเอาอันกระพลอยไป มาปัดเฮือนเอา มึงในหกแคมน่ะ รถเที่ยวออกเที่ยวเข้า รถเปื้อนนี่เราเนาะ ไป เฮ้ย รถพ่อบุญมาแล้วก็เปื้อนเลย วาสนาจ๊ะ วาสนา มาลูกมา เบิ่งยังว่าแม่สิปัดนี่ คุณพ่อบุญเอามานี่ ยังว่าไม่ลูก มา บาดโบ้งวะ โบ้ง จับเลย อย่าเด้อ ช่วงนั้นฝนตก พ่อบุญเอาขี้ตมเข้ามา จับนี่ให้แม่บ่ มานี่มา จับมา ฮะ ถิ่มซะลูก ถิ่มซะ มันกินบ่ได้ละ จับเด้อ จับเด้อ เดี๋ยวอีหล่าจับไปซื้อเด้อ อย่ากินเด้อ หั้นนะ เอาไม้กวาดไปลูก บ้านมาตักไป
เอาตัก เอาตัก ขี่รถพ่อบุญ
ขี่รถพ่อบุญบ่นี่นะ อู้ รถพ่อบุญมาขี่เฮือนอันนี้
บ้าน รถ 30,000 บาท นี่นะ
ทั้งขี่ทั้งตดบ่รถพ่อบุญ
ขี่บ่ได้คุณ ขี่เก่ง
รถพ่อบุญขี่ใส่พร้อม ตดใส่พร้อม
ออกมาใช้แล้วรถ
พ่อบุญเพิ่นเอาดินมานำ เพิ่นว่ารถพ่อบุญมาขี่ใส่ เอามา แม่สิตักออกมา
ตักออก ตัก
ลูกอิ่มนะ
ไม่ได้กินนะ
ลูกอิ่มนะบ่
ได้กิน
รู้แล้ว ลูกอิ่มนะ ลูกสิบ่ให้
ได้กิน
โดย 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 กินแค่นี้แหละ เอาเห็นทุกอย่างอะ
ได้กินน้ำ ได้กินน้ำ
โอเค ขอบใจเด้อ มาบ่ เบิ่งแม่ตั้งเบิ่ง ยังบ่เบิด
มาเอานะ
รถพ่อบุญเฮ็ดหยังลูก ฮะ รถพ่อบุญเฮ็ดหยัง รถพ่อบุญเฮ็ดหยัง เบิ่งแม่สิถาม เบิ่งแม่สิถาม แพงบ่แม่จ่อย แพงบ่ อาบบ่น้ำ อาบบ่ เอา กวดแล้ว บ่ กวดยังบ่เบิดนี่นะ ยังบ่บิดพัดเดินเฮือนครับ อ้าว ตัวปะทองว่าซะ มันก็บ่ได้เทื่อแล้วลูก อู้ รถพ่อบุญนี่ เฮ็ดเปื้อนดีๆ อันนี้ ไม่กดแข็งนะจ๊ะ ไปข้างใน โอเค ปัดบ่ มาแม่สินั่นมา มาแม่สิตัก เอาไว้ไปถอกขึ้นไว้ ไว้ เอา ถอกขึ้นเด้อ อ้าว มีถอกนี่ว่าซ่า คุณได้ลูกคุณได้ ถอกเด้อ เด้อ เด้อ ถอกเด้อ เด้อ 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 หน้าเด้อ เอาถอกไว้ ถอกบนแม่ถอกเมื่อกี้นี่เด้อ ย่อจังซี่ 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 อ่ะ ไป ไปถอก บ่ <laughs> กูบ่แล้วเทื่อลูก ไปถอกหั่นนะ ไปถอกบนแม่จ้อยถอกได้ลูก ได้ เบิ่งเขาจะเอามือปัด เอาไว้ บนแม่จ้อยถอกเด้อ ไว้ นี่มันฮ้อนแดดนะ ฮ่มก่อน พอแล้ว เดี๋ยวแม่สิไปเอาถีบเองดอก มันฮ่มก่อน ว่าอยากช่วยแม่บ่ ฮะ
ไปกวดครับ
ฮะ
กวดครับ
เออ เอาไปรถพอ โอ้ย ตั้งมันก่อนลูก ฮะ ฝนตกลงมาน่ะ ปั้นแปนอะไร ฝนล่างให้บัดนี้ จะย่านบ่ จะย่านฝนตกบ่ ไหน เบิ่งแม่สิเอาถอกใส่ดอก แล้วแม่สิเอา จับขา แม่ไปเอากระสอบมาใส่ก่อนเด้อ ใส่ขี้ดินเมี้ยนไปใส่กันนั่นก่อนเด้อ ปัดเด้อ ปัด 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 ปัดโฮเมี้ยนเด้อ แม่เอากระสอบมาใส่ก่อน ย่านจ้า เอามาไม้กวาดนะ เอาไม้กวาดมา เบิ่ง แม่จะเอาไปถอกใส่นะ เอาไปถอกเลย แม่สิถอกใส่บ่อนมันโกน เอามา มา ไม้กวาดนะ แม่สิปัดเอานี่ ไปใช้ อ๋อ มันเป็นควันนะ ควันเข้าตาเจ้าได้ เข้าตาเจ้าได้ เดี๋ยวแม่ปัดที่นี่ก่อนเด้อ หกจ้ำน่ะ โดย เอามาลูก เอามา งัวมาแล้ว เบิ่ง มาแม่สิปัด ขีดง่ายไม่กินแล้วก็หกเพื่อนนี่ จ่อยสิไปซื้อแล้วบัดนี้ กินแล้วหกเพื่อนนี่ มาพี่ลูก มาพี่ มาเลย ไปใส่น่ะ ย่านยังน่ะ ย่านงัวนะ
มาดีได้
เออ
ดี
อย่าไปลูก อย่าไป จุ๊บ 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 ย้ำหน่อยว่ามันไปละ เดี๋ยวแป๊บนึง แม่ปัดนี่ออกก่อน แม่ปัดออกก่อน มาอยู่ฮ่มพี้ลูก มาเด้อ มาฮ่มพี้แหละ รถเอามาพี่น้องเนาะ อย่าไปลูก อย่าไป ย่านงัวได้ เอามาแม่ ตักแม่เอามา เอามาแม่ ตักขยะแม่ อยู่ไส อยู่ไสลูก อันตักขยะอยู่ไส โอ้ มาแดดมาพอดีแล้ว ไม่ดีแล้วงัว เบิ่งเบิ่งแม่สินั่นนะ
สีม่วง
โอ้ย คือมาจับคักแท้ขี้งัวนั่น ขี้เดียดนั่นน่ะ เบิ่ง เบิ่งแม่สิป้านี่ยับกัน อย่าบอกเด้อ คอนเด้อ เอาไปใส่ข้างหน้า เออ สิ เด้อ แม่ชอบใส่เด้อ
ใช่
ระวังคอนเด้อ ระวังขี้ดินเข้าตาเด้อ
พ่อ พ่อไปก่อน พ่อ พ่อก่อน
ฮะ
พ่อ พ่อ
พ่อเลย
พ่อ
ย่าแม่จ่อยเมื่อยบ่ ย่าแม่จ่อยเมื่อยบ่ ฮะ เอานี่ไปไว้แม่นะ เอาไปไว้พุ้นเด้อ เอาไปแม่ ไปเอาน้ำเย็นให้แม่กินนะ ใช้ได้อยู่เลยพี่น้องเลยเนาะ เอาได้บ่ลูก มา วันนี้มา ได้ย้อนบ่ ได้ย้อนอยู่บ่ พ่อบุญจะไปเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะ อู้ย ขอบใจเด้อ เด้อ ขอบใจเด้ออีหล่าเด้อ อันนั้นเนาะ นั่นเนาะ นั่นเนาะ กินบ่ ลูกก็กินบ่ ลูกก็กินบ่
หนูกินกัน
ลูกก็กินนำกันบ่ โอเค โอเค แซ่บแท้น้ำลูกไปเอานี่ บ่ได้ บ่กินแนวนั้นลูก ไผสิกินแนวนั้นเนาะ แม่สิเอาให้ อ่ะ บ่นะ เบิ่งแม่กินก่อน แม่กินก่อน เพียง หัน แล้วแม่บอกอยู่อย่าดิ้นน้ำ เบิ่ง ลงแล้วบ่ เซาแล้วบ่ เซาแล้วบ่ เซาแล้ว
กินน้ำแน่ กินน้ำแม่ตา กินน้ำแน่
โดย อย่าเฮ็ดดิ้นเด้อ เริ่มสำลักแล้ว อ้า กระเป๋าเปียกเลยนะ กระเป๋างามเปียกแล้วนี่ กระเป๋างามเปียกแล้ว กระเป๋างามเปียกแล้ว ไผซื้อให้ ฮะ
หาที่ให้บ้านได้
ไผ แม่จ่อย
ใจ
เออ แม่ซื้อให้
ที่ให้บ้าน
ขอบใจแม่ก่อน อย่าดึง ขอบใจแม่ก่อน
ใจแม่ใจ
มือพ่อ มือพ่อ
กลับบ้าน โอ้ my God ไปละ
อาบน้ำบ่ อาบบ่นะ ฮะ ฮะ มึงในแบะ บ้าน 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 มึงในแบะเหรอ เตรียมให้หน้าหนึ่ง แบะหลายแท้ นั่งลงก่อน ตีสับดังค่ะ นั่งไปยัง นั่งลงกินนะ เบิ่งกินแท้บ่หรือดิ้นค่ะ แม่เบิ่งค่ะ หัน มื่นนะลูก เฮ็ดอันนี้มื่นนะฮะ เวลาลูกย่างค่ะ แม่บ่ให้กินนะเด้อ วันนี้เด้อ
ขี้บ้วนขี้
ขี้ยังไงนะ
ขี้เหลือง
ฮะ
ขี้เหลือง
ขี้บ้าจักนี่
ขี้บ้าพุทธ
เบิ่งหาแม่ แม่ดมเบิ่งแน่ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ไม่ตาย ไม่ตาย
เฮ้ย โดย โดย จังไดลูก จังได จังได
ไม่ตายขี้เนี่ย
ขี้อะไรเนี่ย
ขี้เนี่ย ตายขี้เนี่ย
อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่
ขี้ว่า
แม่สิเปิดน้ำให้อาบ อาบบ่ อาบบ่ เอากระเป๋ามันหมากัดนะ
กัดหมามาก็ได้
หมาก็ได้ กระเป๋างามบาทใดนี่ใด งามบ่
มีเลย
มีเงินบ่
มีเลย
มีเงินไหม มีเงินไหมจ๊ะ
เลย
แน่ สบายดีกะ สบายดีกะ สบายดีป้าลุงกะ สบายดี สบายดี เฮ็ดจังซี่ลูก เฮ็ดจังซี่ สบายดี อ่ะ สบายดี เฮ็ดดู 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 อ่ะ งามเลย คนงามเฮ็ดสิทุก จ้าเป็นบ่
ไม่
ฮ้อนดีรอพี่น้องเอ้ย คือฝนสิตก
ไม่ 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 ไม่
เสียงให้ยังมา เสียงให้ยัง นี่เสียงอยากโจรจัก เสียงไผเสียงไอทินบ่ เสียงไอทินบ่ เสียงไอทินบ่ อ่ะสบายดีป้าลุงก่อน จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงค่ะ บ้านจะไปดิ้นก่อนเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยที่เขามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของป้าจ่อยตลอดมาเด้อเนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี